เอาดิ อุ้ยอุ้ยเออ เออ โอ้ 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 เออ เออโอ้โหโหดมาก โอ้กูตายเลย โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับเกม Mission EVO นะครับผมแล้ววันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับคือผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันได้รีไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับทางตัวเกมเนี่ยมีอัปเดตเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเราสามารถที่จะ เลือกเล่นเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับทุกคนเห็นไหมดูดิ ตอนนี้มีเซิร์ฟเวอร์เปิดอยู่ประมาณกี่เซิร์ฟเวอร์เนี่ย1 2 3 4ประมาณ5เซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้น่าจะเป็น เซิร์ฟ Official หรือเปล่า อ๋อเขาเขียนว่าเป็น เซิร์ฟเวอร์มือใหม่เหรอ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มกันนะฮะ ว้าว เกิดใกล้กับซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำการ สร้างบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ไปตามหา Ember กันนะครับ เพราะว่า Ember ในเกมนี้เนี่ยก็สำคัญมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวทำตามขั้นตอนสอนเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขอ skip ไปตอนที่สร้างบ้านเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เป็นบ้านอย่างนี้เลยเหรอ ตอนนี้ทางตัวเกมก็อัปเดตอะไรมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ และที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็เป็นเซิร์ฟเวอร์มือใหม่นะครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ บางคนน่ะไม่เคยเล่นเกมแบบ ไม่เคยเล่นเกมแนว Rust อะครับ ไม่เคยเล่นเกมแนว Survivor แบบนี้อ่ะ เขาอาจจะสร้างบ้าน ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย มีบ้านสำเร็จรูปเนี่ยมัน โอเคนะ โอเคนะ ผมว่าโอเคเลย โอ้ สร้างไม่ได้ว่ะ ต้องไปไกลขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โห บ้านเต็มเลย โห บ้านคนเยอะมากเลยว่ะ เดี๋ยว จะไปตรงไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้น่าจะได้นะ ด้านหน้าผมเนี่ย ก็ห่างอยู่นะ เฮ้ย มีคน มาทำไมเนี่ย เฮ้ย อย่าฆ่ากู โอ้โหเกือบ มึงจะมาตีกูเหรอไอ้หนุ่ม ตายซะ อย่าบอกนะว่า โอ้โห เซิร์ฟนี้ตายแล้วของตก สร้างบ้านด่วนเลยกู เร็วเข้า โอเค บ้านเสร็จ ปิดประตูปิดประตูเปลี่ยนรหัสก่อน เรียบร้อยเราสร้างบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ craft เตียง เออว่ะเอออย่างนี้เจ๋งกว่านะ ผมชอบมากเลยอะไรแบบเนี้ย คือแบบรวดเร็วดีนะครับผม อันนี้เป็นเขาเรียกว่า starter base เมื่อกี้นะครับเห็นไหมการที่เราฆ่าคนได้เนี่ย เราก็จะได้ของในตัวเขาด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นในโหมด ทั่วไปนะครับ ไม่ได้โหมดเล่นเพลิน เรียบร้อยผมวางที่นอนแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ตอนนี้มีบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำตาม quest ไปก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยทำดีขึ้นเยอะเลยนะ ผมชอบอัปเดตนี้นะ ผมบอกกับ ตรงนี้เลยกับทางทีมผู้พัฒนาเอออย่างเงี้ยโอเคแล้วครับ ผมบอกเลย อย่างนี้คือเจ๋งมาก ผู้เล่นใหม่เขา จะเข้าใจอะไรแบบนี้มากกว่านะ ผมว่า เพราะว่า คนที่เล่นส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ได้เล่นเกม Rust ไง เออเขาอาจจะไม่ได้เล่น Rust อ่ะ เขาอาจจะไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นยังไง แต่ว่าเกมนี้เนี่ยคือ มาถูกนะครับ สอนให้ผู้เล่นใหม่ได้เริ่มต้นทำบ้านแบบเป็นบ้าน starter base ก่อน แล้วก็ สอนการ craft ธนูอะไรพวกนี้สุดยอดมากครับ โอเคครับ ตอนนี้บ้านเสร็จแล้วนะครับ เหมือนจะมีภารกิจให้เราเนี่ยออกไปตามหาแร่เหล็กด้วย ตู้ Ember นะครับ นี่ อันนี้ของสำคัญมากนะครับ ในเกมนี้ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเกี่ยวกับ Ember กันหน่อยแล้วกันนะครับ Ember ในเกม Mission EVO เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยถูกจัดอันดับมากขึ้น ถ้าเรามี Ember มากขึ้นนะครับ และประโยชน์ของ Ember เนี่ยมันยังมีมากมายมากกว่านั้นนะครับ Ember นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้าง สิ่งปลูกสร้างเพิ่มได้นะครับในดินแดนหลักนะครับผมจากตารางที่ทุกคนเห็นนะครับ ถ้าเรามี Ember มากพอนะครับเราก็สามารถวางของได้มากขึ้นนะครับอาทิเช่นทุ่นระเบิด claymore นะครับแล้วก็ป้อมปืนก็จะสามารถวางได้เยอะขึ้น และการมี Ember อยู่ในบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะครับ เราต้องคุ้มกัน Ember เนี่ยให้เหมือนกับหัวใจหลักของบ้านเลยนะครับ เพราะว่ามันจะถูกแจ้งเตือนไปยังผู้เล่นรอบๆนะครับว่ามี Ember อยู่ใกล้ๆแต่ถ้าพวกเขาต้องการ Ember เนี่ยเขาก็จะมาบุกบ้านเราแล้วก็ปล้นไปนะครับ แต่ว่ามันมีช่วงเวลาอยู่นะครับทุกคน ในขณะที่ Ember เนี่ยกำลังส่งพลังงานไปนะครับ เขาจะนับเวลานะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นในตารางนะครับ 1-3 อันเนี่ยใช้เวลาประมาณ 30 นาที ในระยะเวลา 30 นาทีนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีคนมาบุกบ้านเราแล้วเขาสามารถโจมตี ตู้ Ember ได้ เขาก็จะได้ Ember ไปนะครับ แต่ว่าของในห้องนิรภัยเนี่ยมันจะอยู่อย่างนั้นนะครับ จะไม่ถูกแย่งไป แต่ถ้าเกิดว่า Ember ใช้พลังงานไปหมดแล้วนะครับ ครบ 30 นาทีแล้ว เขามาระเบิดบ้านเรา เขาก็จะไม่ได้ Ember ไปนะครับ ได้เพียงแค่ของในบ้านที่เราใส่กล่องไว้นั่นเอง อันนี้ด้วยนะครับผม ก็การหา Ember ไว้เยอะๆเนี่ย ก็จะทำให้บ้านของเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีสักอันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปฟาร์มแร่หินเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผมอัพบ้านก่อนดีกว่า เพราะว่าบ้านของเราเป็นไม้นะครับ อาจจะถูก raid ได้ง่ายเลย มีคนดักไหมวะ <laughs> มีลุยดักอยู่หน้าบ้านหรือเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ ไอ้ที่นี่ มึงอย่าห้าวดี มึงอย่าห้าวตายได้หนุ่ม โอ้ ไปฟาร์มอะไรมาวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อน ผมลืมเก็บของในตัวว่ะ ของสำคัญเลยแหละสแคป เก็บก่อน กระสุน ตายของตกนะครับอันตรายมาก ยับห้องบิวเป็นเหล็กก่อนเป็นหินก่อน หินหมดโอเค บ้านเราเกือบเป็นหินข้างหลังแล้ว และต่อไปนะครับผมจะออกเดินทางไปฟาร์มหา Ember ในเมืองนะครับผมวิธีการที่เราจะได้ Ember มานะครับมีอยู่ประมาณที่ผมรู้นะครับที่ผมรู้นะประมาณ3วิธีนะครับวิธีแรกนะครับคือการเข้าไปในเมืองนะครับแล้วก็สู้กับบอสแบนชีนะครับเราก็จะได้ Ember มา1ก้อนนะครับผมแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับคือการเข้าไปเล่น puzzle ในเมืองระดับ2นะครับเราก็จะได้ Ember ในตู้นิรภัยนะครับแต่จงระวังไว้ด้วยนะครับเมืองระดับ2จะมีบอสที่แข็งกว่าบอสแบนชีและนั่นก็เป็นอันตรายกับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับแนะนำว่าถ้าจะไปเมืองระดับ2เพื่อที่จะเข้าไปเอา Ember ควรมีปืนดีๆแล้วก็อาวุธดีๆไว้นะครับรวมถึงพวกยาต่างๆด้วยนะครับส่วนวิธีที่3นะครับก็คือวิธีการที่เราเนี่ยจะต้องไประเบิดบ้านผู้เล่นคนอื่นนะครับเพื่อเอา Ember มานะครับการที่เราจะระเบิดบ้านคนอื่นได้เราก็ต้องฟาร์มของระเบิดก่อนนะครับเรียนพวกระเบิดไดนาไมต์ระเบิด C4 แล้วก็พวกลูกบ้องอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจับม้ากันนะทุกคน บ้านคนเพียบเลย ใกล้ได้แล้วน้องม้าเป็นของพี่ซะไอ้หนู ถ้าเล่นเซิร์ฟที่ของมันตกเนี่ยผมแนะนำว่าเวลาเราจะออกไปไหนนะครับเราควรที่จะเก็บของบ้างนะครับอย่าเอาไปทั้งหมดนะครับไม่งั้นเราจะรู้สึกเสียดายแล้วก็ อาจจะอยากเลิกเล่นเลยก็ได้นะ เวลาของตกอ่ะอุ้ยเมืองเดิมเลยนี่ว่าโอ้ผมอยู่ใกล้กับในโลกของอันที่แล้วเลยอ่ะ โอเคผมว่าอันนี้น่าจะมีตัวแน่เลยว่ะอันนี้เขาให้เรามาทำการ ฟาร์มการ์ดนี่ว่า อุ้ย โอ้ โอ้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  โอ้ อยู่ไหนวะมึงร้องเนี่ยมึงอยู่ไหนวะ รัดเขียวเก็บมา มาดิ มาดิมาดิเข้าหัวเข้าหัว มาดิ มาดิ รูดของก่อนอุ้ยได้ฟิลด้วย ทำไดนาไมต์ อุ้ยซอมบี้เยอะเลยอะ ซอมบี้เยอะมาก แล้วก็มีบอสอยู่ตรงนั้นด้วยบอสแบนชี เอาดิ อุ้ยอุ้ยเออ เออ โอ้ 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 เออ เออโอ้โหโหดมาก โอ้กูตายเลย กลับไปได้แล้วมึง <laughs> ที่บอสโหดมากต้องมีปืนทุกคน เราต้องมีปืนเว้ย อ้อมแล้วกัน ผมขออนุญาตอ้อมนะครับคุณซอมบี้ เฮ้ยระเบิด ได้ระเบิดมาว่ะทุ่นระเบิด ใช้มีดดีกว่าวะ โอ้ รีบไปดีกว่า ซอมบี้เพียบเลยโอ้โหซอมบี้เยอะมากเลยว่ะมันทำไมซอมบี้มันเยอะขนาดนี้อ่ะ ฟาร์มการ์ดฟาร์มการ์ดฟาร์มการ์ด ปิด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  เข้าได้ไหมมึงซอมบี้อย่าฉลาดนะอย่าเดินอย่าเปิดประตูได้นะ โอเคเราเข้ามาห้องการแล้วหวังว่าเราจะได้ปืนกลับไปนะถ้าผมได้ปืนเนี่ยผมสามารถที่จะ สู้กับแบนชีได้แน่นอน การ์ดเหลืองสวย คุยได้ปืน แจ๋วเลย โอ้โห400 นัด น่าจะไหวนะ น่าจะสู้มันได้อยู่อะ โอ้โอ้ โอ้โอ้โหตายตายกูมีปืนโอ้ได้ amber สวย ได้ amber ได้ amber ได้ amber อุ้ย มีคนมามีคนมา หนีดีกว่า เรามี Ember อยู่เราต้องรักษา Ember อุ๊ย ตามมาวะ ไปเร็ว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  ขึ้นมาดิขึ้นมา อย่ามีคนมา อุ้ย หนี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  อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วเข้าเร็วเข้าหนีหนีเร็วจะถึงบ้านแล้วอีก200 เมตร โอ้โห เอาเรื่องเกินว่ะไอ้เหี้ย น่ากลัว นี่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  เร็วเร็วจะถึงแล้วอีกบ้านเราจะถึงแล้ว โดดโดด เข้าบ้าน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  โอ้ โอ้ มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยทุกคน ผมได้ Ember มา1ก้อนนะครับโอ้โหแล้วแม่งมีคนมาในเมืองเต็มเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราใส่ Ember ก่อนนะฮะ ตอนนี้ Ember ทำงานแล้ว แล้วก็ตัวอย่างรางวัลคืออะไรวะอันนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงครับอันนี้คือถ้าเราติดอันดับ1ของ section นะครับเราก็จะได้ เป็นเหรียญนะครับเหรียญต่อสู้ นะครับ 3,000 เหรียญนะครับถ้าเกิดอยู่อันดับ1ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าอยู่อันดับที่อะไหรวะเดี๋ยวดูก่อน เราอยู่อันดับที่29โอ้โหอันดับ1มี75ก้อน what the fuck <laughs> โอเคครับทุกคนฮะไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับเกม Mission EVO วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับใครสนใจเล่นเกม Mission EVO นะครับผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับผมและเรามาผจญภัยด้วยกันใน Mission EVO นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับ